เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับพวกเรา NJChicky วันนี้ต้องพูดเท่ๆหน่อยเพราะว่าวันนี้ฉันน่ะมาเล่นอาชีพสุดโหดนั่นก็คือค้างคาวนั่นเอง บอกเลยว่าตอนนี้ชิกกี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นค้างคาว <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะใช้อาชีพนี้นี่แหละ ในการแกล้งชิกกี้นี่เลยเห็นหรือเปล่า เอาล่ะถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ และที่สำคัญก็อย่าลืมแวะไปซื้อพวงกุญแจของพวกเรา NJChicky มีขายแล้วที่ลิงก์ Shopee ไฮไฮชิกกี้นายเห็นฉันหรือเปล่า
เห็นสิเอ็นเจวันนี้เธอแต่งตัวประหลาดมากเลยอะไรของเธอเนี่ย
โอ้ยเท่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เสียทรงเลยเสียทรง
เฮ้ยโอ้เพิ่งจะบอกว่าตัวเองแต่งตัวเท่นี่อะไรเนี่ยกลัวแค่เสียงกรีดกราดของป่ายามมืดอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยฉันก็แค่กลัวนิดหน่อยนายน่ะไม่สามารถจะชนะฉันได้หรอก
เฮ้ยอยู่ดีมาเบียวใส่ฉันเฉยเลยอะอะไรของเธอเนี่ยที่เธอแต่งตัวเป็นอะไรกันอะ
เอ้าวันนี้ฉันเห็นว่าแบบว่ารู้สึกเหมือนแบบค่ำคืนนี้มันสวยงามฉันก็เลยอยากเป็นดวงดาวบนท้องฟ้าก็เลยแต่งมาเนียนๆเหมือนค้างคาวที่บินอยู่บนท้องฟ้า
โอ้โหแต่งตัวเหมือนลูกดิสโก้เลยอะเหมือนแบบว่าไมเคิลแจ็คสันอะไรประมาณนั้นเลย
จึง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 เอ้ยใช่ที่ไหนเนี่ยชิกกี้ไอ้ตายเหอะโอ้ยโมทำอะไรอยู่เนี่ยนายทำอะไรไปบ้างแล้วบ้างฮะ
จะ ไปจะ เฮ้ยอะไรคุณ ฉันเติมแคมป์อยู่นี่แหละแต่ว่านะเอ็นเจข้างหลังของเธอนั้นมันปีกค้างคาวหรือเปล่า
ก็ใช่ไงฉันบอกแล้วฉันแบบเป็นค้างคาวที่บินอยู่บนฟากฟ้า
นึกว่าหนูมีปีก
โอ้ยชิกกี้นายพูดจาไม่น่ารักเลยอ่ะแต่ไม่ใช่หนูสักหน่อยเดี๋ยวนายจะรู้ว่าค้างคาวนะมันน่ากลัวแค่ไหน
ค้างคาวน่ากลัวอย่างนั้นเหรอปกติแล้วในเกมเนี่ยค้างคาวฉันเจอแค่ในถ้ำอ่ะค้างคาวกระจอกจะตายแค่หลบหลังหินน่ะเจ้าค้างคาวมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็จริงของนายเฮ้ยแต่ฉันได้ข่าวมานะบอกว่าบางทีอ่ะเดี๋ยวนี้ค้างคาวมันออกมาข้างนอกได้ด้วยเลย
เฮ้ยจริงเหรอเอ็นเจ
คืนพระจันทร์เต็มดวงอะไรเงี้ยนายก็ระวังเอาไว้ด้วยละกัน
เดี๋ยวนะคือพระจันทร์เต็มดวงนี่มันแบบมาหมาป่าหรือเปล่า
เอาอันนี้ค้างคาวป่าไม่รู้จัก
ค้างคาวถ้ำเจ้าตัวนั้นมันไม่ออกมาจากถ้ำฉันไม่เคยเห็นมันออกมาจากถ้ำเลยนะ
นี่ช่วงนี้พระจันทร์มาเต็มดวงค้างคาวมันก็เลยออกมาจากถ้ำ
พระจันทร์เต็มดวงค้างคาวออกจากถ้ำไม่เคยได้ยินเลยเอ็นเจเธอมั่วแล้ว
เฮ้ยจริงๆฉันเคยได้ยินมาเนี่ยน้องๆในคอมเมนต์ก็บอกมาว่าพี่ระวังนะครับค้างคาวจะออกมาสวบพี่ตอนคืนวันพระจันทร์เต็มดวงนี่เลยฉันก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวบอกชิกกี้หน่อยดีกว่าเตือนไว้
อ๋อนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เธอใส่ชุดค้างคาวมาสินะในวันเนี้ย
ใช่แล้วเพราะว่าฉันจะได้เป็นพวกเดียวกับค้างคาวยังไงล่ะ
นึกว่าแบบใส่มาพิสูจน์ว่าเอ้ยค้างคาวมันมีอยู่จริงในป่านี้
เฮ้ยถ้าไม่อยู่จริงก็ฉันนี่แหละเหมือนค้างคาวที่สุดแล้ว
นั่นสิโอ้โถเอ้ยแต่ค้างคาวแบบนี้ฉันไม่กลัวหรอกลองวิ่งเข้ามาเฉาะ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 ด้วยขวานเลย
โอ้ ย ขนาดนั้นเลยนะเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
easy เธอไม่รู้หรอไก่กับค้างคาวอ่ะค้างคาวอยู่ใต้ห่วงโซ่อาหารของไก่นะ
ค้างคาวกินไก่เหรอ
เออค้างคาวกินไก่เอ้ยไก่กินค้างคาว
เฮ้ยไม่ใช่กัน
<laughs> ค้างคาวกินกล้วยแต่ไก่กินค้างคาว
เฮ้ยโอ้โหยังไม่เคยเห็นไก่กินค้างคาวมาก่อนแต่ก็จริงนะเพราะขนาดไก่ยังเจ็บจิกเด็กตายบนปากโอ่งมาก่อนเลย
เออแค่ค้างคาวฉันจิกตายหมดฉันบอกเลย
โอ้ยชิกกี้นะที่คนจริงเลยอ่ะเอาล่ะที่สำคัญก็คือวันนี้เราต้องช่วยเด็กให้ครบ4 คนนะชิกกี้
ได้เลยเดี๋ยวฉันรีบขยายแคมป์ให้ก่อนเลยอย่างแรก
โอเคตามนั้น
ที่คุณลุงมาให้แลกของแล้วเธอแลกหรือยังอ่ะ
ฉันแลกกระเป๋าแล้วว่าแต่ว่ายังไม่ได้แลกสิ่งที่เรียกว่า ไฟฉาย
ก็จะถึงตอนกลางคืนแล้วนะเนี่ยเอ็นเจเธอรู้หรือเปล่า
เฮ้ยก็คือจะมาแล้วชิกกี้นะอยู่ไหนระวังระวังไว้ด้วยนะ
ระวังพวกกวางพวกแพะให้ดีละเอ็นเจเข้าใจไหม
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือค้างคาวต่างหากล่ะ
นี่ยังเพ้อเจ้อเรื่องค้างคาวอยู่เหรอเอ็นเจโหเธอเนี่ยนะนี่เห็นไหมมันขึ้นว่านกฮูกตื่นขึ้นแล้วเนี่ย
นั่นไงนกฮูกก็เหมือนค้างคาว
โอ้โหมันแทนกันไม่ได้เอ็นเจอันนี้เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อแล้วเอาแหละออกตามหาเชื้อเพลิงเอ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรเหรอชิกกี้
ฉันเห็นตาขาวๆแล้วจะเป็นเจ้ากวางเอ็นเจ
น่าจะใช่นะฉันว่า
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็นเจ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 ข้าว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 
อะไร เฮ้ยชิกกี้ในดอกค้างคาวสวบซะแล้วเหรอมันมีจริงหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยมันมีค้างคาวมันมีค้างคาวจริงด้วยเอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมันเงานกนี่นะโอ้ตกใจหมดเลยฉันว่าฉันเห็นผิดเมื่อกี้นี้ฉันเห็นนกเป็นค้างคาวเอ็นเจโอ้โหเอ้ยดูเหมือนวันนี้ฉันจะหลอนไปหน่อยสงสัยต้องรีบหาเชื้อเพลิงแล้วช่วยเด็กซะแล้วสิเอ็นเจ
ใช่แล้วชิกกี้นายแค่ต้องแบบว่ารีบช่วยเด็กสาวเฮ้ยฉันโดนล่าฉันโดนล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วโอ้โหนกฮูกทำไมวันนี้นกฮูกไล่ฉันบ่อยจังเลยเนี่ยไม่เข้าใจ
โอ้ ยนายโดนนกฮูกไล่เหรอ
ใช่แล้วฉันโดนนกฮูกไล่
โอ้ยฉันโดนเจ้าแพ้ไล่นะสิ
โอ้ my god แล้วมีกล่องดำอยู่นี้ฉันอยากเก็บกล่องดำ
เก็บไม่ได้เลย
นกฮูกมันยืนขวางอยู่ตรงเนี้ยโอ้เดี๋ยวนะโอ้ยโอ้โหเป็นไงล่ะเก็บกล่องดำต่อหน้านกฮูก
สุดยอด
โอ้โหนกฮูกก็แค่กระจอกอ้า
โอ้ยกระจอกไหมล่ะ
อ้า โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยว่าจะ
อะไรอะชิกกี้
เมื่อกี้นี้ฉันเห็นภาพหลอนภาพหลอนภาพหลอนเหมือนมันเห็นนกฮูกไม่ใช่นกฮูกไม่ใช่นกฮูกแล้ว
อะไรอะชิกกี้อะไร
โอ้ my god ค้างคาวค้างคาวไอ้เจมีค้างคาวค้างคาว
ค้างคาวค้างคาว บ้าเหรอชิกกี้มีที่ไหนค้างคาวตาฝาดแล้ว
เข้าแคมป์แล้วเฮ้ยมันมีค้างคาวจริงๆโอ้ my god ไอ้เจมานี่เร็ว
เอ้ยเอ้ยโอ้ยฉันโดนจะแพ้อะไรอยู่ชิกกี้
เธอโดนแพะไล่ไม่เท่าไหร่แต่ฉันโดนค้างคาวไล่เอเจ
เอ้ยมีที่ไหนแล้วค้างคาวอ่ะ
มีโอ้โหทีนี้มาบอกว่าไม่มีเอ็นเจมันมี
ก็ฉันยังไม่เจอเลยอ่ะ
โอ้งั้นตามฉันมาตามฉันมาทางนี้ทางนี้เมื่อกี้นี้มันไล่ฉันมาจากทางนี้เลยโอ้โหไม่ทันแล้วเช้าซะแล้ว
ไห น โอ้ยช้าแล้วมันหนีไปแล้ว
เฮ้ยนี่อาจจะเป็นร่องรอยที่ค้างคาวทำไว้ก็ได้นะ
น่าจะเป็นแพ้นะชิกกี้อันเนี้ย
อ๋อจริงด้วย
เฉียวตูดฉันไปหน่อยนึงเอง
อ๋อเมื่อกี้เธอโดนแพะไล่มาใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ให้ตายเถอะเอ็นเจมันมีจริงฉัน confirm เลยมันมีจริงๆเจ้าค้างคาวมันมีจริงๆใช่เหมือนที่เธอพูดเลยค้างคาวออกมาจากถ้ำ
เอ้ ย ขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นไม้บอกแล้วพระจันทร์เต็มดวง
โอ้ยพระจันทร์เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันมีจริงๆค้างคาว patch นี้มีค้างคาวมาไล่
โอ้โหดมากถ้ามีค้างคาวมาไล่อย่างนี้แล้วเราจะเอาชีวิตรอดกันยังไงล่ะใช่ไหมล่ะมันก็ยากอะสิ มันก็แบบว่าโอ้ยแบบว่าใช้ชีวิตยากละสิ
ก็ยากแล้วสิเมื่อกี้นี้ฉันหนีตายโอ้โหตอนแรกหนีนกอยู่แล้วอยู่ดีค้างคาวก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ดักหน้าฉัน
เฮ้ยโอ้โหแล้วนี่เรายังไม่ได้ช่วยเด็กสักคนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้การแล้วเดี๋ยวฉันไปรีบไปช่วยเด็กก่อนเลยอย่างแรกถ้างั้นอะ
โอเคเดี๋ยวภารกิจไม่สำเร็จเอานะชิกกี้งั้นเดี๋ยวฉันคาบอันนี้ให้แล้วกันเข็มทิศโอเคฉันคาบเข็มทิศแล้วไหนดูสินายจะไปช่วยเด็กคนแรกเหรอ
ใช่แล้วฉันพุ่งเลยเอ็นเจฉันพุ่งตอนนี้ฉันพุ่งมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปหาของต่อแล้วนะ
โอเคฝากด้วยนะเอ็นเจ
เอาล่ะทุกคนฉันปิดไมค์แล้วตอนนี้ชิกกี้กำลังพุ่งไปช่วยเด็กอยู่เพราะฉะนั้นฉันจะไปดักอยู่หน้าถ้ำเลยแอบแอบไปก่อนนี่ชิกกี้ไปทางนี้ไปทางที่เด็กอยู่เอาละแปลงร่างเรียบร้อยมาลุยกันชิกกี้อยู่ไหนอ่ะ
และกำลังมุ่งหน้าไปหาเด็กอยู่เลยเนี่ยเอ็นเจ
แต่ว่าเด็กมันอยู่ไกลมากเลยเหรอ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วนี่ฉันเจอถ้ำเด็กแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะศัตรูเยอะมากรอแป๊บหนึ่งนะอึ๊บ
โอ้โหย
เธอจะมาช่วยฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่จะมาช่วยอะไรอะชิกกี้
ข้างข่าวมาอีกแล้วเอ็นเจโอ้ยจะโอ้ยเดี๋ยวเร็วเร็วมากมันวิ่งเร็วมากเอ็นเจ
มันวิ่งเร็วมากเลยเหรอ
วิ่งเร็วมากๆเลยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะไม่ใช่แค่ค้างคาวโอ้ my god โอ้
ว้าย
ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยมีทั้งค้างคาวมีทั้งแพะแล้วก็นกฮูกเอ็นเจตายตายตายโอ้โห my god ฉันกลับแคมป์กลับแคมป์
อุ้ย
กลับแคมป์กลับแคมป์
ชิกกี้ฉันโดนสวบ
เธออยู่ไหนเนี่ยเอ็นเจเธอบอกจะมาช่วยฉัน
อ๋อฉันอยู่ไกลอยู่ไกลเลย
เฮ้ยฉันเห็นว่ะ
อยู่คนละฝั่ง
โอเคลูกกระตาสีขาวที่ฉันเห็นน่ะมันไม่ใช่ นกฮูกมันค้างคาวจริงๆเหมือนที่เราเห็นในถ้ำเลยเอ็นเจ
จริงเหรอมีที่ไหนอะชิกกี้
เฮ้ยมันจะปั๊บหลบจุกจุกจุกจุบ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 ปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าเป็นในถ้ำเนี่ยถ้าหลบหลังหินโอ้ my god ทั้งค้างคาวทั้งแพะอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
รอดไหมชิกกี้
ยังฉันยังไม่รอดโอ้โห เฮ้ยเข้าแคมป์
เฮ้ยชิกกี้โอ้ยอย่างนี้แย่แล้วนะแย่แน่เลยก็ จะตายไม่ได้นะ
พุ่งเข้าแคมป์โอเคฉันรอดแล้วฉันเข้าแคมป์แล้วเอ็นเจอ๋อ โอ้รอดตาโอ้นั่นไงนั่นไงโอ้โหเฮ้ยเอ็นเจโอ้โหนกคู่กวางแพะแล้วก็ค้างคาว
เฮ้ยนกฮูกมาไล่ฉัน
โอ้เธออยู่ตรงนกฮูกเหรอ
ใช่แล้วฉันอยู่ตรงนกฮูก
เดี๋ยวฉันไปช่วยเอ้ยโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเอ็นเจ
โอ้ ยหุย เกือบตายเลยฉันโดนนกฮูกไล่มาตั้งนาน
โอ้ยโอ้โหพี่ใจเย็นโอ้โหรถพี่แรงเกิน
โอ้ยใจเย็นพี่เช้าแล้วครับไปได้แล้ว
ไปกลับบ้านไปกลับนี่ขวานเฉาะขวานเฉาะหัว
โอ้ยเจ้าพวกนี้มายังไงกันเนี่ย
โอ้โหแล้วยังมีพวกคาวทิสมาอีกโอ้ my god
จัดการเลยชิกกี้ฉันรู้ได้ทำทายโอ้ยนายมีปืนด้วยเหรอฉันไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ให้แล้วฉันเก็บปืนมาเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยวันนี้มันมีสัตว์ประหลาดทุกตัวในป่ามารวมตัวกันเอ็นเจ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ที่พีคที่สุดคือมันมีค้างคาวด้วยนี่แหละมันออกมาจากถ้ำ
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดค้างคาวมาจากถ้ำอย่างนี้พวกเราก็เท่ากับว่าโดนไล่ทั้งหมด 3-4 ตัวเลยนะสิทั้งกวางทั้งนกทั้งแพะแล้วก็ค้างคาวเลยอ่ะ
ใช่ครบ4ตัวเลยโอ้ my god
โอ้โห โหดเกิน
แต่ว่านะเอ็นเจเจ้าค้างคาวอ่ะเพิ่งเคยโดนไล่เจ้าเนี่ยมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
วิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
เร็วแบบเร็วเร็วเร็วมากเร็วกว่าเจ้าแพะวิ่งอีก
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวชิกกี้แล้วแบบว่ามันแบบว่ามันใช้ท่าเล่นเหมือนในถ้ำไหมอ่ะ
ยังนะฉันยังไม่เห็นมันใช้ท่าแบบว่า sonic boom หรืออะไรเลย
สงสัยออกมาจากถ้ำแล้วพิการใช้ไม่ค่อยได้แบบว่าเซ็นเซอร์เสียอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่มันวิ่งหลอนๆเนี่ยนะวิ่งวนไปวนมาฉันก็งงเหมือนกัน
อย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยยังไม่ได้ไปช่วยเด็กเลยเนี่ยจะมืดอีกแล้วเอ็นเจ
โอ้ยโหนี่จะบอกเด็กคนแรกยังไม่ได้เหรอชิกกี้
ยังเลยเอ็นเจ
นายนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะไปช่วยให้ไวที่สุดเลย
เดี๋ยวฉันช่วยเติมแคมป์ก็แล้วกันนะชิกกี้
โอเคฉันฝากด้วยนะโอ้โหดีซากเจ้าแพะชนกิ่งไม้ล้มเต็มเลยตอนนี้เรามีไม้
ว้ายอะไรชิกกี้
โอ้โห my god เฮ้ยมันจะฟันฉันเมื่อกี้มันจะฟันฉัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันโจมตีเอเจมันโจมตีมันฟันได้
มันโจมตีมันโจมฟันได้
โอ้ my god โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้มันฟันหมาตายหมดเลยเอเจ
โอ้ยหูยข้างเกินชิกกี้
ข้างโอ้โห
โอ้ยมันข้าง
ฟันยับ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 
มันข้าง มันข้างมาก
เดี๋ยวฉันหลบหลังหินตอนอยู่ในถ้ำอ่ะถ้าหลบหลังหินแล้วมันจะหาเราไม่เจอเอ็นเจ
โอ้ยบ้าบอมากเลยอ่ะ
โอเคหลบหลังหินเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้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 โอ้
แม่
my god เดี๋ยวโอเคหลบหลังหินแบบนี้โอเคโอเคโอเคแล้วเจ้าแพะติดหินแล้วก็ถ้าหลบหลังหินเจ้าค้างคาวก็คงหาเราไม่เจอ
ข้างข่าวมันน่าจะไปแล้วหรือเปล่าชิกกี้
ฉันหวังว่านะตอนนี้ขอจุกเจ้าแพะก่อนโอเคหลบหลังหินแบบนี้เจ้าแพะก็ เฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห
โอ้ย โอ้ยโดนไหมโดนไหม
โอ้ย หนีเข้าถ้ำก่อนหนีเข้า โอ้ my god โอ้ย เอเจ
อะไร
ค้างคาวมันวิ่งเข้าถ้ำ
เฮ้ยข้างข่าวกำลังจะทำยังไงอะชิกกี้
ฉันหนีออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยโอ้โหข้างนอกก็มีอีก2ตัวข้างในก็โอ้โหเดี๋ยวฉันจะไปไหนดีเนี่ยตอนนี้แพะ
โอ้โหแปลกมากเลยค้างคาววิ่งเข้าถ้ำเนี่ยโอ้ย
โอ้ยแพะก็วิ่งเข้าถ้ำเอ็นเจ
เฮ้ยแพะก็วิ่งเข้าถ้ำ
โอ้โหแล้วฝนตกอีกโอเคโอ้ my god แบบนี้
มีแต่สัตว์ประหลาดวิ่งเข้าถ้ำ
ใช่ฉันก็เข้าไปช่วยเด็กไม่ได้สิแบบนี้สงสัยเขาต้องรอเช้าแล้ว
เป็นไปได้นะชิกกี้
โอ้ดีนะเจ้าค้างคาวโอ้โอเคเช้าแล้วเหมือนว่าทุกตัวโอเคเจ้านกบินหนีไปเจ้าแพะไปสิไปฉันจะได้ช่วยเด็กสักที
น้อยจะใช้เวลาหน่อยอุ้ยขนาดช้าแล้วยังแบบว่าดีเลยเลยอ่ะเจ้าพวกนี้ยังไม่ยอมไป
แต่อย่างน้อยๆเช้าแล้วเนี่ยทุกตัวมันก็ออกไปค่อยยังชั่วหน่อยเจ้าแพะเจ้านกเจ้าค้างคาวไปเกิดใหม่สักที
เอ้ยช่วยเด็กได้สักทีนะชิกกี้
โอ้ย
กี้
โอ้ย
กี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ
อะไร
มันมีค้างคาวอยู่ในถ้ำโอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้วออกเกมแล้วไม่อยู่แล้วเอ็นเจไปแล้ว
ราคาในถ้ำเลยเหรอ เฮ้ยจริงเหรอชิกกี้
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วเอ็นเจฉันกดออกเกม
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยฉันเองเฮ้ย
ฮะอะไรนะ
ฉันเอง
ฉันเองอะไรของเธอ
ก็ฉันนี่แหละคือค้างคาวโหชิกกี้นะโหได้กดออกเกมไวมาก
ฮะว่าไงนะเธอเป็นค้างคาวอย่างนั้นเหรอ
เออฉันซื้ออาชีพค้างคาวมาเล่นโอ้โหชิกกี้นายนี่ซื่อบื้อชะมัดเลยอ่ะค้างคาวอะไรจะสวบได้ฟับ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 ขนาดนั้นน่ะโอ้ยชิกกี้นายนี่ซื่อบื้อชะมัดเลยอ่ะ
ไหนเธอหมายความว่าไงเป็นเธอเองเนี่ยฮะ
นี่ไงวา
โอ้
ง
โหโอ้โหโอเค
นายไม่ได้สังเกตอะไรเหรอเห็นข้างหลังฉันไหมไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะเอ็นเจเห็นอะไรอ่ะ
อ๋อฉันเห็นว่าฉันใส่เกราะอยู่นะสิ
อ๋อโอ้โห โอ้โหสามารถแปลงร่างกลับไปกลับมาแบบนี้ได้เลยเหรอ
ใช่แล้วนี่แหละอาชีพค้างคาวนะไม่เห็นเหรอค้างคาวอะไรจะสวบขนาดนี้
โอ้ โหโอ้โหสวบแบบว่าเร็วมากโจมตีเร็วมาก
ใช่แล้ว
โอ้แล้วเธอใช้ sonic boom ได้ไหมอ่ะคลื่นโซนิกอ่ะ
ไม่ได้นะตอนนี้เหมือนแบบว่ามันจะมีแค่แบบว่า Cloud Attack อย่างเดียวอะ
โอ้อย่างเจ๋งเลยโอ้ my god นี่เธอแกล้งฉันอย่างนั้นสินะ
<laughs> ใช่แล้ว
ให้ตายเธอ
จะซื้อมาโดยไม่บอกเลย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไหนลองไปฟันเจ้าคาวทิสนั้นให้ดูหน่อยสิแปลงร่างใช้พลังค้างคาวของเธอ
โอ้ นี่เดี๋ยวดูดูดูเอาเออ
เฮ้ยบินได้เหรอโอ้ยทีเดียวตาย
ว้า ว ทีเดียวตาย
แรงมาก
หมาก็หมาเถอะหน้าถ้ำมาตายหมดเลยแป๊บเดียว
ว้าวเอาอาชีพนี้ไปช่วยเด็กให้ครบเลยเจอุ้ยนั่นศัตรูเธอมาแล้วไปจัดการ
โอ้ยตัวนี้สู้ไม่ไหวอะชิกกี้
<laughs> เอ้าโอ้โหเป็นถึงค้างคาวสู้ไม่ได้หรอ
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยฉันโดนสวบมาหลายที่เกือบตายมาหลายรอบแล้วเนี่ย
ไม่ตายเธออ๋อโอเคยังไงก็ยังสู้เจ้านกเจ้าแพะเจ้ากวางไม่ได้สินะ
ใช่แล้วเจ้าแพ้นี่ยังมีแบบว่าวิ่งพุ่งชนนะแต่เจ้านี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะบินก็ไม่ได้ด้วยอ่ะเอาล่ะนั้นๆถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยล่ะ
เฮ้ยรอบหน้านะเอ็นเจฉันจะเอาคืนเธอให้ดูเลยรอก่อน
ฉันจะรอดูนะชิกกี้เอาล่ะงั้นวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนไปล่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมไปละบ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้ 4:15 เหมือนเดิมนะครับทุกคนบ๊ายบายเฮ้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 ยเอ็นเจ โอ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
เหมือนมาก